สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ก็มาดูคมพันจะคั้นส้มผักบุ้งค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่เกลือไปสามช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลยจ้า น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ คั้นเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ บีบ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 นวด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 เลยค่ะ วันนี้คมพันไม่ได้ทุบนะคะ คั้นไปเลยค่ะ คั้นให้ยางออกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ บีบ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 นวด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 ไปเลย กินกับส้มตำก็อร่อยค่ะ โอ้โห ยางออกเยอะแล้วค่ะ ผักบุ้งแก้วผักบุ้งนา ได้ทุกชนิดนะคะ เอามาคั้นส้มได้ทุกชนิดเลยค่ะ อันนี้ผักบุ้งอ่อนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวล้างน้ำเลยนะคะ อร่อยแล้วจ้า ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป สามช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส หนึ่งช้อนชา ใส่น้ำแช่ข้าว ใส่ลงไปหนึ่งลิตรนะคะ คุมพันตวงแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ ใช้ทัพพีคนเลยค่ะ ใช้ทัพพีคนเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ให้เข้ากัน ให้น้ำตาลให้ผงชูรสให้เกลือละลายค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คั้นส้มผักบุ้งค่ะนี่ค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามค่ะ ใส่กระมังเล็กค่ะ นี่ค่ะอู้ ดูค่ะ คั้นส้ม ผักบุ้งค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ทานได้เลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สามารถที่จะทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กินกับส้มตำกับ ปลาร้าบองได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ